Facebow คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกความสัมพันธ์ระหว่างขากรรไกรบนกับจุดอ้างอิงทางกายวิภาคศาสตร์ในรูปแบบสามมิติ แล้วหลังจากนั้นจะทำการถ่ายทอดความสัมพันธ์ดังกล่าวไปบนกลอุปกรณ์ขากรรไกรจำลอง หรือ Articulator จุดอ้างอิงทางกายวิภาคศาสตร์ คือ แกน Mandibular Transverse Horizontal Axis กับจุดอ้างอิงจุดหนึ่งทางด้านหน้า Facebow Transfer คือขั้นตอนในการถ่ายทอดการบันทึก Facebow ในรูปแบบสามมิติ ระหว่างขากรรไกรบนและจุดอ้างอิงทางกายวิภาคศาสตร์ ไปยังกลอุปกรณ์ขากรรไกรจำลองหรือ Articulator
U-shape frame โครงรูปตัวยูของ Facebow ใช้บันทึกระนาบของศีรษะ
Bite fork หรือ Bite plane ใช้บันทึกความเอียงของ Occlusal Plane ส่วน Locking Device ใช้ยึด Bite fork ให้เข้ากับ U-shape frame
Orbital Pointer หรือ Nose Block เป็นตัวชี้ Reference Point ของผู้ป่วย ทำไมเราต้องทำ Facebow Transferring เพราะผู้ป่วยแต่ละคนมีลักษณะความสัมพันธ์ของ maxilla ฟัน และกึ่งกลาง glenoid fossa ทั้ง สาม มิติแตกต่างกัน ทั้ง sagittal vertical และ anterior posterior ซึ่ง Facebow จะเป็นเครื่องมือที่ถ่ายทอดลักษณะเหล่านี้จากผู้ป่วยสู่ articulator
นำแว็กซ์ที่เชื่อมติดกับ bite fork ใส่เข้าไปในปากคนไข้ แล้วใช้มือดันแว็กซ์ให้ติดกับฟันบนของคนไข้ จนได้รอยพิมพ์ฟันที่ลึกพอประมาณ อย่าให้ลึกจนแว็กซ์ขาด ให้คนไข้จับ bite fork ให้อยู่ตำแหน่งนั้นเอาไว้ให้แน่น นำ earpiece เข้าไปในรูหูของคนไข้ และหมุนตัวล็อกสามตัวบน U-shape frame ให้แน่น ปรับ nose block ให้ตรงกับตำแหน่ง nasion แล้วหมุนตัวล็อกให้แน่น ยึด bite fork กับ U-shape frame ด้วย locking device ให้แน่น ถอด earpiece พร้อมๆกับให้คนไข้อ้าปาก เพื่อนำ facebow ที่ติดกับ bite fork ออกมา นำ vertical rod ของ facebow มาประกอบกับ transfer base ที่อยู่กับ articulator และหมุนตัวล็อกให้แน่น นำ earpiece เชื่อมกับ facebow mounting pin บน articulator หมุนตัว supporter จนขึ้นมารองรับบนฐาน bite fork พอดี ถอด earpiece และนำ U-shape frame ออก นำ support bar มาวาง และหมุนตัวล็อกให้แน่น แล้วนำส่วนบนของ articulator มาประกบ
ก่อนจะจากกันไปทางรายการมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ Facebow Transfer ที่น่าสนใจมานำเสนอ โดยปัญหาของงานวิจัยนี้เกี่ยวข้องกับความถูกต้องและความแม่นยำในการถ่ายทอดความสัมพันธ์ของตำแหน่งและทิศทางในแนว sagittal coronal ของ occlusal plane ของฟันบนด้วย Facebow Transfer ไปยัง articulator นี้ยังไม่มีการประเมินความถูกต้องออกมาเป็นตัวเลขอย่างแน่นอน โดยจุดประสงค์ของงานวิจัยนี้คือ เพื่อวิเคราะห์แนวระนาบการสบฟันในทิศทางด้าน sagittal และ coronal ของ Facebow Transfer System ทั้ง ห้า ระบบที่แตกต่างกัน โดยมีขั้นตอนทั้งหมด ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ปรับ Frankfurt Horizontal Plane ของ Phantom Head ให้อยู่ในแนว Horizontal สอง วัดมุมระหว่าง Occlusal Plane ของฟันบนและ Frankfurt Horizontal Plane ทั้งแนว Sagittal และ Coronal สาม บันทึก Facebow โดยใช้ Facebow Transfer System ทั้ง ห้า ระบบ ระบบละ สิบห้า ครั้ง สี่ ติดตั้งแบบจำลองฟันบนใน Articulator ห้า วัดมุมชุดทดลองด้วยวิธีเดียวกันแล้วนำไปเปรียบเทียบกับมุมที่วัดได้บน Phantom Head โดยผลการวิจัยพบความแตกต่างดังนี้ ระบบ Dina มีความแตกต่างของด้าน Coronal น้อยที่สุด แต่มีความแตกต่างทางด้าน Sagittal มากที่สุด ระบบ Planar Mount มีความแตกต่างทางด้าน Sagittal น้อยที่สุด และสุดท้ายระบบ Cois มีความแตกต่างทางด้าน Coronal มากที่สุด โดยสรุปของงานวิจัยสรุปได้ว่าไม่มีระบบ Facebow ใดที่สามารถลอกเลียนทิศทางด้าน Sagittal และ Coronal ของระนาบการสบฟันของฟันบนได้สมบูรณ์